สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวว่านิโคไล ปาตูเชฟผู้ช่วยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินผู้นำของรัสเซีย ได้กล่าวนะครับ ว่านาโต้นั้นกำลังวางแผนยึดครองคาลินินกราดของรัสเซีย ซึ่งเป็นดินแดนเอ็กเคลฟที่ล้อมรอบด้วยประเทศสมาชิกพันธมิตรทางทหาร ของนาโต้ ปาตูเชฟซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงแห่งรัสเซียแสดงความคิดเห็นดังกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทาสของรัสเซีย นิโคไล ปาตูเชฟเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน เคยทำงานร่วมกับผู้นำรัสเซียที่หน่วยงาน KGB ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เขาเป็นผู้สนับสนุนที่โดดเด่นของนโยบายแข็งกร้าว ของรัสเซียและได้ออกมาปกป้องการตัดสินใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ในการโจมตียูเครนเต็มรูปแบบอย่างเปิดเผย นิโคไล ปาตูเชฟมักจะถูกกล่าวถึงว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสสูงสุดในการสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน และมุมมองของเขาถูกมองว่าสอดคล้องกันอย่างใกล้ชิดกับมุมมองของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน คาลินินกราดนั้นเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ตั้งอยู่บนชายฝั่งทางตอนใต้ของทะเลบอลติกในภูมิภาคคาลินินกราดของรัสเซีย เป็นดินแดนที่แยกออกจากส่วนที่เหลือของรัสเซียและมีพรมแดนติดกับลิทัวเนียรวมถึงโปแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศสมาชิกของนาโต นิโคไล ปาตูเชฟกล่าวหาว่ากองกำลังนาโต้กำลังฝึกซ้อมการยึดครองภูมิภาคแห่งนี้อย่างเต็มที่โดยแอบแฝงในรูปแบบของการฝึกซ้อมทางทหารตามปกติในทะเลบอลติก โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนปี 2567 มีทหารราว 9,000 นายจาก 20 ประเทศสมาชิกนาโต้เข้าร่วมการฝึกซ้อมในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเกี่ยวข้องกับการตรวจจับเรือดำน้ำ การวางทุ่นระเบิดกลางทะเลการขึ้นบกและการตอบสนองทางการแพทย์ต่อสถานการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก และในสัปดาห์นี้การฝึกซ้อมค้นหากู้ภัยทางทะเลของนาโต้ที่มีชื่อว่า Dynamic Mercy ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในทะเลบอลติกอีกครั้งหนึ่ง นิโคลาย ปาตูเชฟเคยกล่าวหาชาติตะวันตกพยายามตัดขาดคาลินินกราดในด้านโลจิสติกมาก่อน ประเทศต่างๆในโลกตะวันตกนั้นพยายามทำให้การขนส่งสินค้าและผู้โดยสารไปยังคาลินินกราดมีความซับซ้อนให้มากขึ้นเพื่อตัดขาดภูมิภาคคาลินินกราดและขัดขวางการเชื่อมโยงการขนส่งกับดินแดนหลักของรัสเซีย นี่คือสิ่งที่ทางด้านสำนักข่าวทาสนั้นอ้างคำพูดของนิโคลาย ปาตูเชฟซึ่งได้มีการให้สัมภาษณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้ คำกล่าวของนิโคลาย ปาตูเชฟเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตกกำลังทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากสงครามในยูเครนที่ยังคงดำเนินอยู่ หน่วยข่าวกรองของชาติตะวันตกได้เตือนมากขึ้นเรื่อยๆถึงความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นของการเผชิญหน้า โดยตรงระหว่างรัสเซียกับนาโต้ในอนาคตอันใกล้ โดยในขณะเดียวกัน รัสเซียได้แสดงแสนยานุภาพของตนด้วยการดำเนินการฝึกซ้อมทางทหารนอกชายฝั่งคาลินินกราดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยการฝึกซ้อมใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ตอบโต้การโจมตีทางอากาศและทางทะเลซึ่งเป็นการจำลองขึ้นมา ในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทัศน์ที่เผยแพร่ กันออกมานั้นนิโคลาย ปาตูเชฟก็บอกว่าเป็นปีที่2ติดต่อกันแล้วที่นาโต้จัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีใกล้ชายแดนของคาลินินกราด โดยฝึกซ้อมสถานการณ์การโจมตีในพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่เวนิอุสไปจนถึงโอเดซาการยึดครองภูมิภาคคาลินินกราดการปิดกั้นการเดินเรือในทะเลบอลติกรวมถึงทะเลดำ และการโจมตีเชิงป้องกันฐานทัพถาวรของกองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซีย ในขณะที่รัสเซียและเบลารุสกำลังวางแผนที่จะจัดการซ้อมรบร่วมเชิงยุทธศาสตร์ในฤดูใบไม้ร่วงนี้ภายใต้รหัสซาปาส 2025 การฝึกซ้อมนี้คาดว่าจะเป็นการจำลองความขัดแย้งขนาดใหญ่กับนาโตและน่าจะมีการโจมตีทางไซเบอร์การส่งสัญญาณนิวเคลียร์และการสร้างแรงกดดันข้ามทะเลบอลติกรวมถึงฝั่งทะเลเหนือตามรายงานของศูนย์วิเคราะห์นโยบายยุโรปซึ่งเป็นองค์กรคลังสมอง ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เนี่ยครับกับความเคลื่อนไหวเหล่านี้ ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายน 2568 นี้นะครับ ราฟไทฟุนของอังกฤษได้พยายามสกัดกั้นเครื่องบินข่าวกรอง อิลยูซิน ของรัสเซียที่บินอยู่เหนือทะเลบอลติกขณะที่วันที่ 17 เมษายนราฟไทฟุนอีก2ลำก็ได้สกัดกั้นเครื่องบินไม่ทราบรุ่นนะครับซึ่งออกจากน่านฟ้าคาลินินกราดของรัสเซีย ในการสกัดกั้นทั้งสองครั้งของราฟไทฟูนขึ้นบินจากฐานทัพอากาศมันบอกในโปแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนของอังกฤษต่อการควบคุมน่านฟ้าของนาโต ปฏิบัติการสกัดกั้นครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของราฟไทฟูนนับตั้งแต่มาประจำการในโปแลนด์เพื่อสนับสนุนการป้องกันแนวปีกด้านตะวันออกของนาโตโดยทำงานร่วมกับสวีเดนซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของนาโต ลุคส์ พอลลาร์ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษก็บอกว่าอังกฤษนั้น ยังคงมั่นคงในคำมั่นสัญญาที่มีต่อนาโต ด้วยการที่บอกว่า รัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามมากยิ่งขึ้นและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงต่อชาติสมาชิกนาโตเราจึงต้องก้าวออกมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตรของเราขัดขวางศัตรูและปกป้องความมั่นคงของชาติของเราผ่านแผนการการเปลี่ยนแปลงต่างๆพอลลาร์ดเสริมว่าภารกิจนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเราในการปฏิบัติภารกิจเคียงข้างกับสวีเดนซึ่งเป็นสมาชิกรายใหม่ของนาโตและก็การปกป้องน่านฟ้าของพันธมิตรทุกที่ทุกเวลาเมื่อมีความจำเป็นทำให้เรานั้นปลอดภัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ นั่นก็คือจะพบว่าการเผชิญหน้าระหว่างชาติสมาชิกนาโต้เนี่ยครับกับทางด้านฝั่งของ รัสเซียใกล้ๆกับคาลินินกราดนั้นก็มีการเผชิญหน้าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นก็มีถึง2ครั้งนะครับซึ่งกระทรวงกลาโหมของอังกฤษก็เปิดเผยนะครับว่าเป็นเครื่องบินทางทหารของรัสเซียก็บินไปใกล้น่านฟ้าของนาโต้ซึ่ง2เหตุการณ์นั้นเนี่ยครับทำให้เครื่องบินรบของอังกฤษจึงต้องจำเป็นเข้าสกัดกั้นไม่ให้มีการล่วงล้ำน่านฟ้ากันเกิดขึ้น ในขณะที่ทางด้านมาร์ค รูตเตอร์เลขาธิการของนาโต้ ได้มีการออกมาพูดนะครับ บอกว่า เวลานี้เนี่ยครับสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซีย โดยเขาบอกว่าการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้เข้ามาพูดบอกว่าต้องทำให้สงครามนั้นสิ้นสุดลง แล้วก็สงครามนั้นเนี่ยครับจะต้องมีความยุติธรรม แล้วก็ การทำให้สงครามหยุดนั้นจะต้องเกิดความยั่งยืน ทางด้านมาร์ค รูเตอร์นั้นก็บอกนะครับว่า พวกเราทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยสำหรับนาโต้นั้นมันชัดเจน ทั้งหมดนั้นก็คือว่ารัสเซียยังคงเป็นภัยคุกคามในระยะยาว แม้ว่ารัสเซียนั้นจะยุติสงครามครั้งนี้แล้วก็ตาม เขากล่าวว่าขณะนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อช่วยกันยุติสงคราม โดยการทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิดกับยูเครน รวมถึงต้องมีส่วนร่วมและก็แจ้งข้อมูลให้ประชาชนทราบ ในขณะที่ยุโรปเองก็จะจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนยูเครนเพื่อผลประโยชน์ของยุโรปด้วยเช่นเดียวกัน รวมทั้งอังกฤษนะครับที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำข้อตกลงหยุดยิง หรือว่าสันติภาพใดๆ ที่จะเกิดขึ้นกับยูเครน ทางด้านมาร์ค รูเตอร์นั้นก็บอกว่านี่เป็นวิธีการทำงานร่วมกันอย่างพันธมิตรที่แท้จริง เราทำงานร่วมกันเราพยายามทำทุกอย่างให้ลุล่วงไปด้วยกัน โดยต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจะไม่เกิดความขัดแย้งในยุโรป แต่ที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่ายังมีจีน เกาหลีเหนือ และอิหร่านที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนความพยายามทำสงครามของรัสเซีย ก็ถือว่านี่เป็นการร่วมโจมตียูเครนจากชาติพันธมิตรของรัสเซีย เขาแสดงความเชื่อว่าระบอบอำนาจนิยมทั่วโลกกำลังจับตาดูการสิ้นสุดสงครามของยูเครนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความเคลื่อนไหวของจีน ซึ่งยังคง ได้ มองว่าเรื่องนี้เนี่ยครับควรที่จะต้องยุติ แล้วก็แต่ก็หลายฝ่ายนั้นเนี่ยครับมองว่าจีนก็เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับทางด้านรัสเซีย ในขณะที่การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ ยังคงมองเช่นเดียวกันว่าอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงที่จะต้องเพิ่มการช่วยเหลือให้กับยูเครน เพื่อที่จะสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากรัสเซีย ในขณะที่สภานาโต้ยูเครนก็ร่วมประชุมกันเนี่ยนะครับกับทางด้านอังเรเซบีฮารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครน แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่านาโต้และก็สหภาพยุโรปนั้นยังคงที่จะยืนหยัดเคียงข้างยูเครนต่อไป แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่ายูเครนนั้นเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องรักษาเอกภาพหรือว่าเอกราชของตัวเองเอาไว้ได้ ในขณะที่นาโต้และยุโรปนั้นก็มองตรงกันครับว่าเวลานี้รัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามที่จะทำให้พวกชาติยุโรปนั้นเนี่ยครับต้องรักษาแล้วก็ป้องกันประเทศของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับนาโต้นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับ ต้องการที่จะติดตามก็สามารถที่จะกด Subscribe ช่อง THaUpdate นะครับกดไลค์กดแชร์ข่าวเหล่านี้ให้คนอื่นๆได้รับชมรับทราบไปด้วยกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับเข้ามาติดตามเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate แล้วก็ร่วมกันสนับสนุนช่อง THaUpdate นะครับได้ในหลากหลายช่องทางช่องทางหนึ่งนั้นก็คือการสมัครสมาชิกช่อง THaUpdate นะครับเป็นสมาชิกรายเดือนเดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทนะครับคุณผู้ชมก็ดูจากรายละเอียดใต้คลิปนะครับก็จะมีลิงก์ให้กดสมัครสมาชิกกันได้หรือว่าท่านจะสมัครนะครับ ด้วยการสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Thanks นะครับก็สามารถทำได้หรือว่าท่านนั้นจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับสำหรับคนที่บอกว่าไม่ต้องการทำธุรกรรมทางออนไลน์นั่นก็คือทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชี 1693425111 นะครับ 1693425111 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับ